เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Corolla ครับ เป็น Corolla Altis ปี 2004 กับราคามอไซค์ 37,000 บาทเท่านั้นเองไปขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ตัวรถก็ยังสวยครับ สีสัน สวยเงาทั้งคันนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย เป็นเกียร์ธรรมดาน้ำมันล้วนๆวิ่งทางไกลได้สบาย ภายในยังสะอาดครับ กระจกไฟฟ้าเบาะสภาพดีไม่ขาดไม่โทรมเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ กับราคา 37,000 บาทครับคุ้มๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ สีสันยังสวยนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำภายในสะอาดเบาะดีไม่ขาดรถวิ่งทางไกลได้ครับ ก็ขายกันตามสภาพนี้เลย สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับพิกัดดูรถอยู่บุรีรัมย์ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ